รวบแก๊งปล้นฆ่าชิงรถพร้อมเหล็กเส้นราคากว่า 300,000 บาทไม่รอดมือโปลิสปล้นฆ่าโหดเลือกเหยื่อรถบรรทุกสินค้าอุ้มฆ่าโหดพี่น้องโชเฟอร์และเด็กติดรถบรรทุกเหล็กเส้น25 ตันมูลค่า 300,000 บาทหายเข้ากลีบเมฆผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 สั่งตำรวจเร่งติดตามไล่ล่าหาตัวฆาตกรโหดให้ได้ตัวภายใน10 วันลากคอมาทำแผนเป็นแก๊งเดียวกับไอ้เดี่ยววายร้ายจอมปล้นฆ่าชิงรถในภาคพื้นตะวันออกเหตุการณ์คนร้ายแก๊งไอ้เดี่ยววายร้ายจอมปล้นฆ่าชิงรถในภาคตะวันออกจับลากตัวสองหนุ่มพี่น้องลงมากดหัวลงพื้นแล้วใช้ปืนจ่อยิงศีรษะพรุน2 ศพปล้นเอารถ18 ล้อบรรทุกเหล็กเส้น25 ตันในตอนเช้าตรู่รายนี้เมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 6 มิถุนายน 2541 ร้อยตำรวจเอกธวัชชัยครอบกระโทกร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งจากนายอนันต์กรอบสันเทียอายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 33 หมู่ 1 ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีว่ามีเหตุยิงกันที่บริเวณถนนสาย 331 หรือถนนอิงแลนด์หมู่ 2 ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงร้อยตำรวจเอกธวัชชัยจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบจากนั้นพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสันทิติจุลกาทัพพะผู้กำกับการพันตำรวจโทประโชติกันหะรองผู้กำกับการปราบปรามพันตำรวจโทเชิดชัยสอนศิลป์พันตำรวจตรีกฤษสิริประเสริฐกุลและกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งเดินทางไปยังที่ได้รับแจ้งเหตุเมื่อไปถึงพบว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้ช่วยเหลือนำผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลบางละมุงไปก่อนแล้วบริเวณที่เกิดเหตุพบว่าเป็นป่าหญ้าข้างถนนพบรอยเลือดอยู่จำนวนมากและพบรองเท้าแตะตราดาวเทียมสีเขียวตกอยู่ข้างหนึ่งจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนอกจากนี้ยังพบรอยล้อรถยนต์รอบๆบริเวณเกิดเหตุส่วนรถคนร้ายทราบว่าเป็นรถปิกอัพหลังจากก่อเหตุแล้วคนร้าย3 คนพากันขึ้นรถขับหลบหนีไปจึงวิทยุไปด่านตรวจต่างๆช่วยสกัดตรวจค้นรถต้องสงสัยที่ผ่านไปมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบรุดไปยังโรงพยาบาลบางละมุงทราบจากแพทย์ว่าผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสทั้ง2 คนได้เสียชีวิตแล้วเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหวทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายสมคิดมนทาอายุ 35 ปีอยู่บ้านเลขที่ 37 หมู่ 5 ตำบลเจดีอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีถูกยิงด้วยกระสุนปืนแบบลูกซองจ่อยิงที่หน้าผากด้านซ้าย2 รูและที่สะโพกขวา1 รูกระสุนฝังในผู้เสียชีวิตอีกคนคือนายสมเกียรติมนทาอายุ 30 ปีสูง 158 เซนติเมตรผิวดำแดงสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีเขียวนุ่งกางเกงขายาวสีเทาถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเช่นเดียวกันที่ท้ายทอยกระสุนฝังใน ทั้งสองรายเสียชีวิตหลังจากถูกนำส่งโรงพยาบาลได้ไม่นานแพทย์ได้ช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำนายอนันต์ผู้แจ้งและเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนเดินเร่ขายพวงมาลัยอยู่ที่ทางแยกเขาไม้แก้วขณะนั้นเองได้มีรถปิกอัพ2คันขับตามกันมาและเมื่อมาถึงทางแยกรถทั้งสองคันจอดท้ายกันคันหนึ่งเป็นรถปิกอัพโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีเลือดหมูไม่ทราบหมายเลขทะเบียนภายในรถมีชายฉกรรจ์3คนนั่งอยู่คันที่2เป็นปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีบรอนซ์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเช่นกันในรถมีชายฉกรรจ์นั่งมา3คนนั่งที่กระบะหลัง2คนอีกคนทำหน้าที่เป็นคนขับเมื่อจอดรถชายฉกรรจ์จากรถปิกอัพสีบรอนซ์ได้พากันลงจากรถตรงเข้าไปใช้ปืนลูกซองพกจี้บังคับคนในรถปิกอัพสีเลือดหมู2คนลากตัวลงจากรถพามาที่ป่าหญ้าข้างถนนจับกดศีรษะลงกับพื้นจ่อยิงอย่างทารุณทั้งสองคนหลังจากยิงแล้วได้รีบขึ้นรถปิกอัพขับหลบหนีไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราจากการประมวลเหตุการณ์ต่างๆพันตำรวจโทประโชติกันหารองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามเผยว่าในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าล้างแค้นจากเรื่องขัดผลประโยชน์ในธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออาจเป็นไปได้ว่าทั้ง6คนเป็นคนร้ายแก๊งเดียวกันอาจจี้ชิงรถจากที่อื่นมาแล้วนำมายิงทิ้งชิงรถต่อมาคดีนี้กระจ่างขึ้นเมื่อมีนายธีรพงษ์งวนจินดาอายุ 40 ปีประธานบริษัทไทยก้าวหน้าเจริญขนส่งจำกัดตั้งอยู่เลขที่ 16/79 หมู่ 4 ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เดินทางมาเข้าพบพันตำรวจเอกสันทิติ จุลกาทัพพะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางละมุง แจ้งให้ทราบว่าผู้ถูกฆ่าทั้งสองคนเป็นพนักงานขับรถของบริษัท ชื่อนายสมคิดมนทาอายุ 35 ปี และนายสมเกียรติมนทาอายุ 30 ปีสองพี่น้อง พร้อมกับให้การว่าทั้งสองขับรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ หัวลาก รับจ้างบรรทุกเหล็กเส้น น้ำหนัก 25 ตัน มูลค่า 300,000 บาทเศษ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อมาส่งที่โครงการอีสเทิร์นซีบอร์ด ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มาตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 5 มิถุนายน แล้วทั้งคนทั้งรถหายไป จนมาทราบว่าถูกแก๊งคนร้ายปล้นเอารถบรรทุกเหล็กเส้น และฆ่าทั้งสอง ก่อนขับรถ 18 ล้อหลบหนีไป พันตำรวจเอกสันทิติจึงระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจออกตามล่าตัว โดยแยกออกไปตามจุดต่างๆ แต่ยังไม่พบรถ 18 ล้อแต่อย่างใด ในการสอบสวน ต่อมาทางตำรวจสามารถทราบตัวแก๊งคนร้ายแก๊งนี้ คือแก๊งไอเดี่ยว ที่ก่อคดีจี้ปล้นรถต่างๆ ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างหนัก ซึ่งตำรวจจับกุมสมุนของไอเดี่ยวมาได้แล้วก่อนหน้านี้ 4 คน ไอ้เดี่ยวหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดและไปรวบรวมสมัครพรรคพวกขึ้นใหม่ออกปล้นฆ่าอีกในเวลาต่อมาพันตำรวจโทสมชายประพัฒน์ภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ได้มีคำสั่งให้พันตำรวจเอกสันทิติจุลกาทัพพะพันตำรวจโทยงยุทธจันตบุตรพันตำรวจโทเชิดชัยสอนศิลป์พันตำรวจตรีกฤษสิริประเสริฐกุลออกสืบสวนคนร้ายรายนี้อย่างเร่งด่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวได้ออกสืบสวนจนทราบว่าคนร้ายทั้ง3คนที่ก่อเหตุปล้นฆ่านายสมคิดมนทาและนายสมเกียรติมนทาสองพี่น้องได้หลบหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่บนเขาชะเมาจังหวัดระยองจึงได้นำกำลังตำรวจเข้าไปตรวจค้นจับกุมตัวนายสมพรวัดช้างอายุ 29 ปีและนายเมธีบุญส่งเสริมอายุ 29 ปีเท่ากันที่กำลังนอนกบดานอยู่ในกระท่อมเฝ้าไร่ไม่มีเลขที่พร้อมอาวุธปืนขนาด.38 จำนวน1กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนขนาดเดียวกัน6นัดจึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวนจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุได้พากันขับรถยนต์ปิกอัพมิตซูบิชิสีฟ้าบรอนซ์หมายเลขทะเบียน3ททหาร-9659 ชลบุรีได้ดักซุ่มคอยเหยื่ออยู่ที่บริเวณร้านขายข้าวต้มริมทางจุดพักรถประจำทางในเขตท้องที่หมู่ที่3ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นเวลาที่เหยื่อสังหารสองคนเดินออกมาจากร้านข้าวต้มจึงได้ตรงเข้าไปประกบโดยใช้อาวุธปืนจี้บุคคลทั้งสองให้ขับรถบรรทุกเหล็กเส้นไปทางแยกตำบลเขาแก้วซึ่งอยู่ห่างจากทางแยกไฟแดงประมาณ100 เมตรจากนั้นก็ได้ถีบคนขับรถจนตกจากรถแล้วลงไปกระหน่ำยิงที่ศีรษะ3นัดซ้อนเป็นช่วงจังหวะที่เด็กรถได้วิ่งหนีเอาตัวรอดจึงได้กระหน่ำยิงไปอีก3นัดซ้อนตายคาที่อีกศพหลังจากนั้นได้ลากศพทั้งสองทิ้งไว้ข้างทางก่อนที่จะขับรถบรรทุกเหล็กคันดังกล่าวไปขายให้กับนายสวัสดิ์ชาวไร่อายุ 42 ปีที่เปิดบริษัทแหลมฉบังรับซื้อของเก่าในราคา 65,000 บาทก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีไปโดยมีนายเดี่ยวเป็นหัวหน้าทีมแบ่งเงินให้กับนายสมพรวัดช้างและนายเมธีบุญเสริม 3,800 บาทนายเดี่ยวไม่ทราบนามสกุลได้เดินทางหนีเข้ากรุงเทพมหานครส่วนนายสมพรและนายเมธีได้ขับรถบรรทุกคันดังกล่าวไปจอดทิ้งไว้ที่ริมถนนสายชะเมาระยองก่อนที่จะหลบหนีไปกบดานซ่อนตัวจนมาถูกจับดังกล่าวต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายสวัสดิ์ชาวไร่ที่เป็นร้านรับซื้อของเก่าบริษัทแหลมฉบังของเก่าได้ที่บ้านหมู่ที่1ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพร้อมทั้งตั้งข้อหาร่วมกันปล้นฆ่าชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนควบคุมตัวไว้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปสำหรับนายเดี่ยวไม่ทราบนามสกุลเจ้าหน้าที่ได้นำรูปถ่ายไปถ่ายเอกสารพร้อมหมายจับออกแจกจ่ายไปทุกโรงพักทั่วประเทศคาดว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนจากการไล่ล่าหาตัวไอ้เดี่ยวในครั้งนี้พลตำรวจตรีพงศรวัชราธรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกเกริกเกียรติแก้วศรีงามพันตำรวจโทสมพงษ์สุภาพรได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบและกำลังนปภ.ชลบุรีกว่า100นายเข้าปิ่นล้อมเขาพงเสือตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชลบุรีทั้งนี้ได้สืบทราบว่าหมู่บ้านเขาพงเสือเป็นชุมโจรขนาดใหญ่ที่บรรดาแก๊งโจรที่ก่ออาชญากรรมในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงจะหนีมาหลบซ่อนตัวที่หมู่บ้านเขาพงเสือเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 17 มิถุนายน 2541 เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวจึงได้กระจายกำลังออกปิ่นล้อมเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านเขาพงเสือทุกจุดและแบ่งกำลังออกตรวจค้นตามบ้านพักต่างๆซึ่งแต่ละบ้านมีชายฉกรรจ์พักอยู่หลายคนพอเห็นตำรวจเข้าตรวจค้นจึงได้แตกฮือกระโดดลงจากบ้านหนีเข้าป่าข้างทางกันหมดแต่ที่บ้านเลขที่ 24 หลายคนกำลังมั่วสุมเสพยาไม่ทันได้ขยับตัวหนีเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวมาได้ทั้งหมดโดยแต่ละคนมีประวัติโหดโชกโชนผ่านสมรภูมิเลือดวงการยุทธจักรนักเลงอย่างช่ำชองรวมทั้งมีคดีติดตัวมามากมายประกอบด้วยนายบรรจงพันเวชฉายาแดงขาโจนายประสานพันเวชน้องชายแดงขาโจ นายสมชายภักบดีสิบเอกณัฐพลเพ่งเกษรทหารสังกัดค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนายนิกรไวยพจน์นายสมชายผู้พินโยนายชวลิตใจฉ่ำนายวิชัยเหล่าทัพนายชัยเดชสุดาเดชและนายราชินภารวิทย์จึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวนพร้อมของกลางที่ตรวจค้นพบมีทั้งอุปกรณ์เสพยาบ้าและกระสุนปืน M16 ป้ายทะเบียนรถพ่วง 18 ล้อ 2 ป้ายระเบิดไดนาไมต์จำนวนหนึ่งจากการสอบสวนนายบรรจงหรือแดงขาโจได้ความว่าได้ชักชวนเพื่อนมาซ่องสุมเนื่องจากคู่อริตามล่าหมายชีวิตจึงขอร้องให้เพื่อนๆมาอยู่เป็นเพื่อนรวมทั้งเตรียมการออกล่าเพื่อตลบหลังเป็นการย้อนรอยส่วนสิบเอกณัฐพลให้การว่ามีความสนิทสนมกับนายบรรจงมานานจึงได้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันในฐานะคนที่รู้จักเท่านั้นเองส่วนเรื่องอื่นๆตนไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นในบ่ายวันเดียวกันได้จับตัวนายเดชาคงจำรูนพร้อมด้วยอาวุธปืนอากา2กระบอกพร้อมกระสุน40 นัดปืนขนาด9 มม.พร้อมกระสุน50 นัดซึ่งนายจำรูนให้การรับสารภาพว่าอาวุธปืนดังกล่าวกำลังจะนำไปให้แดงขาโจนำไปถล่มคู่อริสำหรับนายเดชาเพิ่งร่วมกับนายสมพรหรือเอสและไอเดี่ยวก่อคดีปล้นฆ่าชิงรถบรรทุกเหล็กในเขตท้องที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อเร็วๆนี้ส่วนไอเดี่ยวหัวหน้าแก๊งไม่พบวี่แววว่ายังกบดานอยู่ที่ใดคาดว่าไม่เกินความสามารถของตำรวจไปได้โจรก็ยังเป็นโจรวันยังค่ำหนีกฎหมายรอดก็เกินเทวดาไปแล้ว